ทิศใต้ไม่ล่ม ปลายทางชุมพรไปกันต่อ ทางอินเดียนะ
ทึมทึมทึมทริปใต้จะไม่ร่ม เอาแล้ว
นี่ พอพี่ป่านเข้ามาไง เราก็เอามั่งเลย
ไม่เราแพลนไว้ก่อนแล้ว <laughs> ไปครับผม นี่ผู้ก่อตั้งทริป
นู่น
ภาสกรโปรเจกต์อีกอะ
นู่น
ก๋วยเตี๋ยวเป็กพันล้าน ไปไหนก่อนวันเนี้ย
ทริปใต้จะไม่ล่ม
เข้าในเมืองก่อนครับ
ไม่มีล่ม
เข้าในเมืองก่อนเลยครับ
เข้าเมืองก่อนนะครับ อุ้ย
ไปรับแสงสีก่อน
ฟีโน่ตามขับตามขบวน
นี่ช่างไวมาส่งอ๋อเปล่ามาทำงาน <laughs>
เอาไง
เอาไงอะไปที่ กี่โมงเนี่ย 4:30แล้วครับ วันแรก
นัดกี่โมง
นัด 3 โมง
เป็นมอเตอร์ไซค์ออกขี่ตามขบวนไปถึงหน้าซอย
นัด 3 โมงมา 4 โมงออก 5 โมงปกติ ประมาณกี่องศา บอกเลยว่าทริปใต้จะไม่ร่ม แดดทั้งทาง ตอนนี้ฟ้ามืดแล้ว แวะก่อน สระบุรีมั้ง เพลินๆ
สระบุรีแล้วครับ
ปั๊มสระบุรี100 โลพอเอ้ยอีก100 กว่าโลพอแล้ว
แล้วไปนอนไหนวะเนี่ย
ดอนฟินเพื่อนนี่ปะล่ะ
ถึงแล้วที่พักคืนแรก นนทบุรี
ถ่ายคลิปเป็นยังไงเป๊ก
มึงถ่ายรูปยังไงอ่ะ
เขาถ่ายคลิปยังไง เอาเราไปไหน
เออก็ถ่ายยังไง
เจอกล้องแล้วพูดไม่ได้ครับ
เออ
ไอ้เหี้ย
เออเนี่ย
เจอกล้องแล้วแบบ
เจอกล้องแล้วพูดไม่ได้ครับ
ห้ามพูด
เออเอา
ไปกันต่อ
แดดเด้อดูแดดด้วยเอารถตู้ไปแล้วไปก่อนแล้ว
เฮ้ยไปไหนต่อวะ
ไม่ต้องแต่งเต็มนะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำ
กี่โลเนี่ย
ประมาณ10อีว่า5-6 นาที
5-6 นาที
แต่เมื่อกี้เราอยากใส่แว่นดำมากเลยใช่ไหม
สี่ลำสี่ลำ
ขาวมากเลย
SR
ไอ้เป๊กสะกิด ไอ้เป๊กสะกิดขาถลอกเลยอะ
ลายาว
นี่
ไอ้เป๊กสะกิดขาถลอกเลยโหขาวๆทั้งนั้นเลยอะ
บัม อือ
ทีเนี้ย
นี่คนนี้นี่
แต่เป็นดำเมื่อกี้ไงวะ
ใส่แว่น ดำเห็นไหม นี่เวลานี่ปุ๊บปุ๊บ
ปกปิดสายตา
ไปกันต่อ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something too. You wanna grab something from the street, bring it home. But yeah, I'm just.
เอามาทัวร์ขึ้นเลยครับทัวร์ ตรงนี้เลยครับ เลนมันแคบ นี่ก็ไม่ได้เอาเลนกว้างมา ทัวร์ขึ้นเลยครับทัวร์
เอาไป SR มา
มาคิวต่อไปนะเลยครับ
กล้องกูไหม กล้องกูไหม
คนก็ได้ใครจะถ่ายก็ถ่ายเนาะ
เป็นไงครับเป็นไงครับต้นตาลสามต้น
อเมริกาจัดเลย
อเมริกาจ้าดอเมริกาจ้าด เฮ้ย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  อเมริกาจัด ยกไปไว้สมอทอดได้ไหมเนี่ย
ยัง
ฮะ นะยกไปไว้สมอทอดนะ จี๊ดเลย เป็นไงบ้างครับขี่มาประมาณสัก400 โลเจอทะเลแล้ว
ผมว่าเราไม่ควรพักนอนหรอกเนาะเราน่าจะยิงยาวมานี่เลยเพราะว่ามันไม่พอมือเลยอ่ะ
เจโด
มันง่ายไป
ใกล้ใกล้ๆไม่รู้อะ
รอบ มันไม่ทันได้ระยะเลยอ่ะรอบหน้าไม่ต้องนอน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตอนเช้าเราขี่ไปเบตงก่อนแล้วก็กลับมาที่
เรา ผ่าน ใช่ ใช่ครับ
ชุมพร
บึงก็ไป
เปิดแมปเอาใช่ไหม เปิดแมปเอาใช่ไหมเบตงอะ <laughs> อะไรวะ
เอาถ่ายดิ
เดี๋ยวเบสก็จะถ่ายเฮียกูขาด
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแอคเลยอะ
ลง ได้แล้ว รวมไหมเรารวม
ถ่ายวิดีโอไม่ไรอ่ะควันเลย
ผมแย่ครับผมแย่ผมว่าเราไม่ควรพักนอนหรอกเนาะเราน่าจะยิงยาววันนี้เลย
เยโด
ผมแย่ครับเพราะว่ามันไม่พอมือเลยอ่ะผมแย่ผมว่าเราไม่ควรพักนอนผมแย่ครับผมแย่ ขับรถดูลูก เล่นน้ำขับรถเล่นน้ำดูลูกดูลูกเล่นน้ำกินเหล้ากินเหล้าขับรถ
อากาศที่ ปรานบุรีเป็นไงบ้าง
โอ้โหอากาศดีครับไม่ร้อนเลย แดดปลอม มันจ้าเฉยแต่มันไม่ร้อนแดด เหมือนหมอกเลยจี
อาจีเป็นไงครับ
อ๋อจีลมไม่โดนตัวเลยครับขับสบายสบาย
ทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้
เราไปตลาดกับเขาไหมหรือว่าเราไปบ้านเลย
ดี โอ้ดี โอ้เธอจ๋าดีจังเลยจ้า
อากาศเป็นไงบ้างวันนี้รู้สึก
ก็ไม่ร้อนนะ ที่ริมทะเลนะ อากาศดี
เดี๋ยวเราจะไม่ถึงชุมพร
ไปนู่นแล้ว
ใช่เรารีบไปตามเมียไปเถอะเดี๋ยวเราจะไม่ถึงชุมพรเราจะได้กลับบ้านเลย
ตัวมาอยู่นี้
เนี่ยพอกล้องไปแล้วมันไม่พูดนะ
พูดเดี๋ยวพูดไม่ได้กลัวกล้องไง
เออ ชะงักผมไม่มีใครพูด
อย่างนั้นได้เดี๋ยวอย่างนั้นต้องเอากล้องอะซ่อนใส่เหี้ยอะไรไปสักอย่าง
เออ เบียร์ได้เบียร์ เหมือนเป๊ะ
ตื่นแล้วเปลี่ยนที่พัก ไปกันต่อ
ไหนกัน
ชุมพรครับ
ชุมพรไหนดูนี่ดิเนี่ย
แย่เลยครับ
เราไม่ได้เซตเลยเนี่ย
เราไม่ได้เซ็ตเลย
แค่คืบเดียวเองโอ้โหสะท้อนจ้า
เมื่อคืนนี้มีเพื่อน
จะเห็นไหมเนี่ย
เมื่อคืนนี้มีเพื่อนผมคนนึงครับ โอ้เบาๆกินเบาๆครับ
กินเบาๆเป็นไงล่ะ
เรียบร้อย
ลันเพียววัยรุ่นสมอทอด
ไอ้เหี้ยเป๊ก
กูบอกว่ายุงแดกยุงแดก
ยุงแดก
ไอ้เหี้ยเป๊กนั่งอยู่ท่านี้เลย
ดึงกูอยู่นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยเป๊กจะลุก ไอ้เหี้ยเป๊กจะลุก ไอ้สัตว์3-4 รอบอ่ะไอ้แม่งไม่ได้นอนสักที
อันนี้แค่ปานบุรีนะ
กูบอกว่าไปหนักชุมพรไปหนักชุมพร
ยังไม่ถึงจุดหมายนะ เรียบร้อยหนักแต่ปานบุรีอะกูอะโอ้โห
ถ้าแดกเหล้า ผสมมีน้ำแข็งก็จะไม่ขนาดนี้นะ
รันเพียวเรียบร้อย
ออกจากปรานบุรี มุ่งหน้าชุมพร
เป็นไงทะเลสวยปะ สวยจัดอะวิวอะ โคตรดีเดี๋ยวตอนเย็นไปบินโดรน
ถึงแล้วชุมพร
ถึงแล้วครับทะเลชุมพรครับนอนนอนเพื่อนเพื่อน เรามาเจอหนึ่งครอบครัวครับที่มาจากสมอทอดนะครับ กินข้าวครับผมนอนนอน
นอนน้อย
นอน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 นี่เจ๊กุ้งนะครับอันนี้ ไอเฮียเป็กนะครับก๋วยเตี๋ยวพันล้านครับผมนอนนอน อันนี้ครับลูกชายเขาที่ ไอปัดเลี้ยงตลอดครับผมลูกปัดเปล่าอ่ะเราอ่ะ เตอร์ นอนนอนอุ้ยไก่น่ากินอ่ะ
เออดูไก่น่ากิน
สั่งยำดีกว่า
อันนี้ตัวอะไร
เฮ้ยอินเมดเปล่าเนี่ย ว้าวอินเมดเป็นมนุษย์ทราย ว้าย อินเมดเป็นมนุษย์ทรายเลยย่า ชอบเขาแหละ แม่ ตรงนี้แสงสวยตรงเนี้ย อาจจะแป๊บนึงยืนก่อน โอเคนอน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 
มานี่หน่อย
อย่างชิลครับ อาหารอร่อยขึ้นอีก 20% กับวิวแบบนี้
โอ้ยโดนไหม
หาดก็สวยนะ ทะเลชุมพร ทะเลชุมพรก็ดีอยู่ ดีเลยแหละเนาะ แบบเงียบๆสงบคนไม่เยอะอะไรเงี้ย ใช่ โอเค ประมาณนี้ ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าเป็นไงคะ
สุดยอดมากเลยครับทริปนี้
ป๊าป๊าเป็นไงอะ
โอ้ย
เอาเรื่องจัดป๊าป๊า
กว่าจะถึงได้สุดยอดมากเลยครับ
จะชิปขึ้นรถไฟกลับแล้วอ่ะ
เบตงไม่เอานะครับเบตงพอครับ
เบตงพอ
แล้วครับพอแล้วครับแค่นี้
เตอร์ เตอร์นี่เล่นน้ำทุกวันใช่ไหม
นี่ไม่มีมือแห้งเลยเตอร์ มือเปียกตลอด
นี่อีกคน เบบี้อีกหนึ่งหน่วย ใช่ไหม เบบี้ เป็นไงทะเลชุมพรหาดบัวแล่น
สุดยอดเลยสวยมาก
เนาะ
ใช้ได้เอาไป3 ดาว
เย่เด้อ
ไป ไป เฮ้ยไม่ต้องน้ำให้บอก ไป โอเค1 2เหยียบมาทางขวาหน่อย
อ้าว ตรงนี้คือที่ไหน จุดชมวิวอะไร
เขาซีอะไรซีซีวะ
ฮะ
ซีซีอ่ะ
ซีซีที่ไหนที่
มัสลี
ชุมพรใช่ไหม
ชุมพรครับ
โอเค ฟุกัน
<laughs>
ถึงบ้านแล้วชุมพรเพชรบูรณ์